พี จี ภูมิใจเสนอ วิ่งหนีผีสู่ หกสิบห้า ปีมจธ.
ให้เสียงภาษาไทยโดยอองสุดลาณมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง มีเด็กสาวสองคนกับเด็กหนุ่มชื่อว่าซีมะเหมียวและกาย อยู่ในห้องเรียนดึกๆหนึ่งหลังมหาวิทยาลัย
มะเหมียวยังไม่เสร็จกันอีกเหรอเราอยากกินชาบูแล้วอ่ะ
โหกายรีบมากก็ไปก่อนเลยงานเนี่ยก็ยังไม่เสร็จฝนก็ตกมีเวลาเหลืออีกตั้งเยอะ
นาน
กายนายจะรีบทำไม งานก็ยังทำไม่เสร็จ อีกอย่างนึงอ่ะเราบอกรปภไว้แล้วเขาไม่มาตามหรอกนะ
แต่ว่าคนอื่นเขากลับกันหมดแล้วนะเราจะไม่กลับจริงดิ
อืม
จะว่าไปมันก็ดึกแล้วอ่ะเรากลับกันเลยดีป่ะซี
งั้นจะกลับก็กลับ
ไปไปไป
ทั้งสามคนก็ได้เก็บของพร้อมที่จะกลับ จู่ๆกายก็ได้เห็นคนยืนอยู่ตรงต้นไม้
นี่นี่พวกเธอเห็นลุงยามที่ยืนทำความสะอาดอยู่ตรงนั้นไหมไปสวัสดีเขากันเถอะ
เฮ้ยกายแกหิวจนตาลายแล้วปะดึกขนาดนี้ใครเขาจะอยู่อ่ะ
แต่ว่าฉันเห็นจริงๆนะ
นั่นก็หมายความว่า
นี่พวกเราโดนเดอะโกสเล่นงานแล้วเหรอเนี่ย
วิ่งสิรออะไร
ทั้งสามคนก็ได้วิ่งหนีเดอะโกสด้วยความตื่นตระหนกจนหารู้ไม่ว่าก็ได้มีรถที่ไหนไม่รู้เข้ามาชนสามคนจนสลบไป
ตายแล้ว
หลังจากถูกรถชนแล้ว ต่อจากนั้นทั้งสามคนก็ได้ลุกขึ้นมาโดยมองรอบๆ
ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยนั่นมันป้ายวิทยาลัยเทคนิคธนบุรีนี่นา
อย่าบอกนะว่าพวกเราย้อนยุคมา
ฮะนี่เราย้อนมาเมื่อหกสิบห้าล้านปีก่อนเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยไกลเดี๋ยวหกสิบห้าปีก็พอมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราไปถามพวกพี่เขาดูไหมเหมือนเขาอยู่ที่นี่มาก่อนเลย
เฮ้ยเด็กช่างพวกนั้นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยท่าไม่ดีแล้ว
ใครเจ๋งหนึ่งหนึ่งกับเราเปล่า
เอาเอาเอา เฮ้ย
มาดิมาดิ
เพื่อนมีคนหาเรื่องเราอ่ะ
มาดิมาดิ
ล่อมาเลยดีปะ
มาดิมาดิ
เอาดิ
เฮ้ยน่ากลัวมาก
เฮ้ย นายใครเนี่ยไม่เคยเห็นหน้า ก่อนเลย
เราย้อนเวลามาเพื่อน
ย้อนอะไร
ย้อนเวลาอะไรเพ้อปะเนี่ย
พูดจริงเพิ่งวาร์ปมาเลย
เมาแดดเหรอ นี่สองทุ่มแล้วนะเว้ย ไหนดูดิเรียนไหนอ่ะ
เฮ้ยพี่
ช่วยด้วย
เกือบไปแล้วนะกาย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อน จากที่ดูตะเกียเข็มขัดของมันกับของเราอ่ะเหมือนกันเลยว่ะ
เออมันก็จริงว่ะหรือว่า
มันจะเป็นพี่น้องร่วมสถาบันเดียวกับเราวะ
คือจริงๆแล้วเว้ยพวกเรามาจาก หกสิบห้า ปีข้างหน้า ตอนนั้นน่ะเป็นมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีแล้วเท่ากับพวกนายอ่ะเป็นรุ่นลุงของพวกเราเลยเว้ย
อ้าวรุ่นลุงเลยเหรอ
โอ้โห ถ้ามันบอกงี้ก็เชื่อนะเว้ยเพราะหน้าเองโคตรแก่เลยว่ะเพื่อน
ใครว่าหน้าผมแก่บ้างครับขอ
เอาเอาพี่ๆอย่าเพิ่งทะเลาะกันเลย ตอนนี้ช่วยหาพี่หนูกลับบ้านก่อนได้ปะถ้าไม่ว่าอะไรอ่ะพาพวกหนูเดินทัวร์ยุคนี้ได้ไหมไหม
ได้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 ไปเปล่าน้องเขาชวน
โทษทีว่ะเพื่อนพอดีเราสามคนไม่ว่าง มีงานแก้ที่ช็อปตอนสองทุ่มสามคนนะย้ำว่าสามคน
โอเคถ้างั้นก็รีบกลับไปแก้กันเจอพรุ่งนี้
งั้นไปก่อนนะเพื่อน bye bye
เจอกันเจอกัน เฮ้ยนายฉันอ้อยมานี่ ไหน
กลับบ้านดิ
กลับทำไมยังมีพาน้องๆไปทัวร์ ปะ
เออพี่ว่าแต่ยุคเนี้ยมีความอุดมสมบูรณ์อะไรมั่งหรอพอรู้ไหม
ทางนู้นก็เหมือนจะมีนะเหมือนมีตลาดลองมาดูไหมล่ะ
โอเคไปไปสิ
ไปไปพี่นำเลย
ไปไปไป
ไปกันต่อ
หนูหนูมีใครจะซื้อปลาไหมจ๊ะปลาบ้านเนี่ยมีแต่ตัวสดๆใหม่ๆเลยนะ
หนูไง ป้า มีปลาอะไรบ้างอ่ะจ๊ะ
วันนี้เหรอ ก็มีปลากระเบนปลาฉลาม
แล้วมันมีปลาอะไรแปลกๆไหมครับ
ก็แปลกทุกตัวนะที่ป้าตกมาได้เนี่ย
แล้วปลาอะไรน่ารักครับป้า
ถ้าน่ารักเหรอ ก็ต้องเป็นป้าแล้วแหละ ไม่ใช่ปลาหรอก
ป้าพูดอย่างนี้เพื่อนผมก็เขินหน้าแดงเลยสิ อืมป้าครับแล้วในบ่อเนี่ยตกมาตั้งเยอะอย่างเงี้ยช่วยสอนพวกผมตกปลาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ เดี๋ยวป้าจะสอนวิธีการตกปลาให้
โอ้ย พอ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 เหนื่อยกันแล้ว
เออคนยุคนี้นี่ตกปลากันเหนื่อยดีนะเนี่ย feel แบบโอ้โหขำขันมากเลยว่าแต่พี่ๆคะยุคเนี้ยเด็กนี้เขาเล่นอะไรกันอ่ะ
เด็กเหรอ เออ เดี๋ยวลองเดินไปดูก่อนละกัน มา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 
ตามเลยพี่
ทางนี้เล่นอะไรอ่ะทางนี้เล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรกันคุณพี่เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกันครับฝั่งนี้ อุ้ยลื่น
พี่ลืมหนูแล้วปะเนี่ย
อ้าวไอ้น้องๆกลุ่มนี้เขาเล่นอะไรกันเหรอครับ
อ้าวพี่พี่รู้จักเปล่าลิลีข้าวสารอะ
รู้สิทุกทีไม่รู้จักลิลลี่ข้าวสารเนี่ยรู้จักลิลลี่อ่ะ
ฮะ
อ้าวมามามาพี่ไม่หยอกแล้ว
เอา เอางี้ดีกว่าพี่ ถ้ามันยังไม่รู้จักอะลองมาเล่นด้วยกันเปล่า
จัดไปจัดไป
เอ้าจัดไปพี่ชายต่อแถวเลยต่อแถวเลย
รีรีข้าวสารสองขนาดข้าวเปลือกเลือกสองใบลานเก็บเบี้ยไว้หุ่นล้านคนข้าวใส่จานคานเอาคนข้างหลังไว้คานเอาคนข้างหลังไว้รีรีข้าวสาร
เฮ้ยพี่แล้วถ้าโดนจับแบบเนี้ยต้องมีบทลงโทษอะไรไหมเนี่ย
เอ้าพี่ก็ต้องเต้นสิครับ
จัดไปหนึ่งสเต็ป
จังหวะมา
โจะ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 เอ๊ะเจ๊เจ๊โจะ เอ๊ะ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 
พอเลยพอเลยแบบนี้ไม่ไหวหรอกอย่าเวลาจัดแต่พวกเราอ่ะหิวและมีอะไรให้กินมั่งไหมยุคนี้อ่ะ
นี่เหรอ เออถ้าจำไม่ผิดเพชร มีสวนปะ
มีมีพี่มีสวนส้มอ่ะไปดูไหม
ไปสิไปสิ
อ่ะ สวนส้มเหรออยากรู้ไหมว่าอยู่ตรงไหน
ไม่อยากอยาก
ลองมองไปฝั่งนู้นเฮ้ย ฝั่งนี้ทีนึง
ไม่ใช่
แล้วฝั่งนู้นอ่ะ
ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรมองหันกลับ
เอ้าคิดว่า ฮะคิดว่ามะเขือเทศ
มะเขือเทศอะไร สีก็สี
ก็เห็น มันเหมือนสีแดงบางอันก็มีสีแดง
อ่ะแล้วเจ้าของสวนนะมีอะไรจะบอกน้องไหม
อันน่าเป็นส้มพันธุ์อเมริกาน้อง
จริงเหรอ
จริงลองชิมไหมล่ะ
เด็ดมาให้ชิมสักลูกนึง
เด็ดไหมน้องขอแรงแรงแรงอีกแรงอีก
เอาไปกินเถอะไม่กล้ากิน
ลองชิมดูกัดสักคำ
นี่พวกเธอเป็นใครมาขโมยส้มฉันได้ยังไง
เฮ้ยป้าหนูไม่รู้อ่ะพวกพี่เขาพาหนูมา
ไอ้เพชรไอ้ตังมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ทำไมจะมาอยู่ไม่ได้ดูขาก็ผมขาข้างนี้ก็ของผมทำไมพวกผมจะเดินมาไม่ได้
ไม่ใช่ว่าไปตีกับคนอื่นเขามาแล้วหลบมาอยู่นี่หรอเดี๋ยวฉันจะฟ้องแม่แก
อะไรพวกผมไม่ตรงมาตีหรอกดูไอ้เพชรนี้ยังติ๊งต้องอยู่เลย
ไม่รู้แหละฉันจะฟ้องศักดิ์ศรีป้าข้างบ้านมันค้างคอฉันอยู่
โอ้ สงสัยป้าเขาจะเอาจริง
ไปดีกว่า
จัดไปจัดไป
ขอบใจนะจ๊ะพี่
ไอเด็กพวกนี้ทะเลทลายกันจริงๆเลย
ว่าแต่ป้าคะคือจริงๆเมื่อกี้พี่เขาหยิบส้มมาให้หนูกินน่ะส้มป้านะหวานหวานแต่แบ่งกันกินสามคนแล้วไม่พอค่ะขอเข้าไปกินในสวนได้ไหมคะ
มามาเดี๋ยวป้าให้กินหมดสวนเลย
ต่อจาก
ปิดเสียงต่อจากนั้นทั้งสามคนก็ได้อยู่กับคนสวนจนดึกดื่น
โหป้าคะส้มป้าเนี่ยหวานหวานแล้วก็อร่อยมากเลยไม่เห็นเหมือนส้มยุคหนูเลยหากินก็ยาก
นี่แหละป้าปลูกเองกับมือทุกต้นเลยนะ
โหไม่น่าล่ะอร่อยขนาดนี้ใส่ใจลงไปนี่เอง
ใส่ทุกอย่างเลยจ้ะสารเคมีก็ใส่
ไซยาไนด์
ทุกอย่างที่อันตราย
จบไปหนูไปดีกว่าค่ะป้า
อ่ะงั้นป้าก็จะไปเหมือนกันลูกป้ารอนานและงั้นไว้มากินใหม่นะพวกหนู
ได้ค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
เออเพื่อน กุ้มใจว่ะคือเราเดินทั่วขนาดนี้ละเรายังไม่รู้เลยว่าจะกลับยังไง
เราลองไปดูตรงบ่อน้ำกันไหม ฉันว่ามันน่าจะพาเรากลับได้นะ
เพี้ยนอีกแล้วกายจะกลับได้ได้ไงแค่บ่อน้ำธรรมดาปะ
เรื่องจริงเธอไม่เคยดูโดเรมอนเหรอ
ไม่เคยหรอกแต่ว่าลองดูหน่อยในไม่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 เมียวอย่างน้อยแล้วก็ไม่มีทางเลือกแล้ว
ปาปาปา
ทำยังไงบ้างอ่ะ
เราต้องมายืนที่ตรงข้างบ่อน้ำแล้วเอาหัวจุ่มลงไป
ทั้งสามคนก็ได้ไปยืนตรงขอบบ่อน้ำก็ได้มีใครไม่รู้ผลักทั้งสามคนลงไป
โอ้ย
พอรู้สึกตัวขึ้นตัวขึ้นมาก็ได้รู้ว่านอนอยู่สนามฟุตบอลที่คุ้นเคยโดยมีลุงยามทักตัว
เอาเฮ้ยหนูหนูเป็นไรกันบ้างเนี่ย
อ้าวนี่พวกเราฝันไปเหรอเนี่ย
พวกเรากลับมาได้ก็ดีแล้วนะ
โหกุ้มใจแทบแย่นึกว่าจะไม่ได้กลับมาซะละขอบคุณลุงยามมากนะคะที่ช่วยพวกเรา
อ่าไม่เป็นไรเราจะหนูหนู
หลับไปนานหิวข้าวจัดเลยไปกินข้าวกันไหม
ได้ได้งั้นพวกเราไปกินชาบูกันเถอะ
อือหือแล้วใครเลี้ยงอ่ะงานเนี้ย
ฉันก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน แต่ว่าฉันจะเลี้ยงเอง
นี่แหละประโยคที่รอมาตลอด ไปไปงั้นไปเลยดีกว่าบ๊ายบายค่ะลุงยาม
บายบายโชคดีนะจ๊ะหนูหนู
แล้วทั้งสามคนก็ได้เดินทางไปกินชาบูด้วยกัน แล้วก็ได้เวลา
จีหอย
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจี่หอย